เจอกันอีกแล้วเหรอมาแม่สันแล้วแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อให้ละ เจอเขาอีกแล้ว เขามาขอกินประจำตัวนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มา มาเร็วกินอยู่นี่เร็วมา มาเร็ว หน้าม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 า มา จอดตรงนี้นะคะ ตัวนี้เจอมาดามโพอ่ะเขาต้องวิ่งมาหาตลอดเลยนะคะมาเลยเลยกินให้เบิร์ดได้น่ะมันหลายได้น่ะเด้อ กินให้เบิ่งก่อนไป แต่อ๋อก็ไปกินแต่ละป่าโทษป่านบ่เคยเจอกัน กินเลยเออ เนี่ยอ่ะนี่เพิ่มอ่ะ อายุ เขาเป็นหมาที่กลัวคนจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะกินให้เบิดเด้อ เข้าใจไหม เออกินให้เบิดเลย เออ ลืมดับรถเย็นตอนนี้ยามเย็นนะคะ มาที่กุสุมานะคะ เออมืดค่ำข่อยก็ยังบ่ฮอดบ้านงานพิลึกพิลั่นนะคะ จากงานอิหยังดอกค่ะ อ่ะ เป็นหมามีเจ้าของนะคะแต่ว่าเขากินบ่อิ่มนะแต่ละแต่ละเทื่อนะคะ อ่าไปก่อนนะคะไปซื้อของก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะได้กลับบ้านนะคะอืมอิ่มแล้วใช่ไหม อยากขอบคุณเหรอ มืดค่ำแล้วนะคะนี่ โอ้ยของพลุงพลังเต็มที่เลย ไปก่อนนะ ดูของเต็มไปหมดเลย ต้องเดินทางกลับนะคะ ยังไม่ถึงบ้านเลยนะคะมืดค่ำป่านนี้นะคะ ดูงานมาดามโพแต่ละมือนี่ ไปกลับบ้านแล้วนะลูก เจอกันวันถัดไปนะ เข้าใจไหมคะไปละ สู้ๆค่ะทุกคน สวัสดีครับหมูเสื้อผ้า <laughs> พ่อกับเต้เลยนะเนี่ย <laughs> เป็นเพื่อนกันได้ลูก เอ้ยเอ้ยแง้วแง้วแง้ว ลูกหลานพันกันได้ได้ได้เดี๋ยวเอามาให้กินโอ้พี่น้องจ๋า เดี๋ยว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 มานี่มานี่เร็ว มาหาของกิน เดี๋ยวหาเอาของกินให้มันก่อน โอ้ ของก็เต็มหมดรถหมดเลย ลูกต้องถือตะกร้านั่งอยู่โอ้ยนั่น ให้แม่หน่อย แต่ละวันนี่ตั้งแต่ เช้ายังไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย มามา มามามาไปกินไปกินมาเนี่ย เอวเอวเอว ท้องนะคะสรุปท้องอ่ะตัวนี้เนี่ย ท้องเบลอเลยมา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  เฮ้ยเนาะมานี่ มามาเอวเอว เอากองไว้นี่นะ กินให้หมด เอวเอวเอาเอา เอ้ย เอาเด้อ กินกินให้อิ่มนะ กองไว้มาทุกครั้งก็ต้องเจอกันทุกครั้งนะคะ เจอกันทุกวัน กินเลยกินเลย เจอหมาแมวที่ไหนก็จอดอยู่นั่นแหละ เอาไป กลับแล้วนะพรุ่งนี้เจอกันเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ โอ้ลูกชาย <laughs> ลูกชายแม่ว่าไง มีแม่เป็นยูทูบเบอร์ต้องเข้าใจนะ เออ ไม่ปกติเท่าไหร่นะ เจออะไรก็จอด ยิ่งเจอหมาแมวก็ต้องจอดกับลูกเขาหิวเหมือนเรานะ เดี๋ยวจะถึงบ้าน ไหนอะ มา อันนี้มัดใส่นี่ก่อน โอ้ ที่มัดเอาสายมันไปไหนอะ หักอีก สายสั้น สายสั้น เอาตรงนี้ก็มีอีก โอ้ยจะเปิดยังดอก ปกติลิขสิทธิ์เราก็ไม่ได้ปล่อยคลิปอีกกู โอ้ย ยากลำบากทำงานแต่ละมื้อเลย ไหนของเต็มรถไปหมดเลย เดี๋ยว เดี๋ยว พลุงพลังไปหมด นะคะ ไป ขึ้นรถเลย ไปกันนะเจ้าแมวแป๊บนึงไปขึ้นเลย ลูกต้องถือตะกร้ากลับบ้านนะคะถ้างั้นไม่มีที่นั่งนะคะพ่อแม่ก็เพิ่งมาจากทำงานนะลูก สวยงานจะเสร็จแต่ละวันนะคะเดินทางกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน ไฟเขียวคนละฝั่งเลย อ้าวถึงเราแล้วเหรอ อ้าว โอ้โหโชคดีจังเลย มืดค่ำก็ยังไม่ถึงบ้านแต่ละวัน ขนาดตัวเองงานยุ่งแค่ไหนเนาะแต่ละวัน เออ ไปก่อนนะคะทุกคน เจ้าเจ้าเจ้า สวัสดีค่ะ ฟ้ามืดมัวหมดเลยนะคะ มืดแล้วพี่น้องเอ้ย เรื่อยๆกับชีวิตมาดามเมืองโพธิ์นะคะแต่ละวันทุกๆวันนะคะ เมฆสวยๆวันนี้นะคะ